ไปหรอกค่ะเหงามากเลย
หน้าบ้านคุณแม่คำใสนะคะกำลังไลฟ์สดกันอยู่
มันตื่นเต้
กับช่องเสือพาไปช่องหนูนาหนูนานะคะ
นตื่นเต้นเลย
เมื่อกลางวันตกข่าวนะครับไม่รู้ว่ามีนักข่าวมานะครับมาสัมภาษณ์แม่คำใสห้าช่องพี่เสือทับ
ที่ บ้าน อยู่ที่บ้านกกอก มี
ช่องที
ทำงานอยู่นะฮะซักผ้านะฮะรับทำงานรับจ้างซักผ้าก็เลยไม่ได้สัมไม่ได้ดูอยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ไลฟ์ แม่ มา หนูนาไม่ได้มากลางวันนะคะวันนี้
อ่ะเดี๋ยวถามแม่คำใสนะครับ
แน่นอน เออถามเลยเอาถามเลยถาม
เพราะว่าน้ำไหลก็เลยต้องไปเลือกน้ำก่อนใส่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณแม่คะคุณแม่มี
อ่ะ อ่ะพี่หนูนาถามเลยอ่ะ
อะไรกลางวันนะคะ หนูได้ยินแว่วๆมาว่า มีช่องใหญ่ช่องดังช่องข่าวหลักสื่อหลักมาหาคุณแม่ เยอะมากเลยค่ะ
จ้าเดินชุดชุดชุดมาเลย
โอ
อืม
เดิน้มาแล้วก็แบกกล้องแล้วก็สาดไป
ค่ะ
อืม
สาดมานะคะ
เอา
อืม
แม่ก็ดูอยู่แม่ก็พับผ้ามัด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 ผ้าอยู่
อืม อืม
ก็สาดแล้วก็จ้อง เข้าไปแม่ก็ใจ แม่ก็ไม่สนใจ
อืม
อืม
แม่ก็พับของแม่แล้วก็
อืม
อืม
อีก ยี่สิบนาทีก็บอกว่าป้าคำใสป้าคำใสทำอะไรอยู่
อืม อืม
พับผ้าค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็แขวนเสื้อผ้าค่ะจัดเสื้อผ้า ป้าคำใสขอสัมภาษณ์ได้ไหมโอ๊ยไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าคุณพูดไม่ตรงค่ะ
อืม
อืม
ก็
เอาไปลงไม่ตรง
เอาไปลงไม่ตรง
จ้าเอาลงไม่ตรง
อ่า
ตัดตัด
อืม
พูดอีกอย่างก็ไปอีกอย่าง
ตัดของพวกเราหมด
อืม
ป้ากลัวติดคุก
อืม
ค่ะ
พูดอีกแบบหนึ่งตัดตัดอีกไปพูดอีกแบบหนึ่ง
ไม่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 ว่าตัดแม่ก็
ค่ะ
อืม
บอกว่าพูดอีกอย่างก็ไปอีกอย่าง
ปล่อยไม่หมด
อืมอืม
เปลี่ยนคำพูดเรื่อย
ค่ะ
อืม
แม่เลยไม่อยากให้สัมภาษณ์
อืม
อ้าวถ้านั้นผัวเจ้าล่ะผัวเจ้าจะติดคุกติดคุกอะไรคะ
อืม
อืม
เอาเขาไปแจ้งความแล้วนะใครไปแจ้งคะ
เอา
อืม
คุณพ่อฟื้น
แจ้งเรื่องอะไร
อืม
พ่อฟื้นน่ะกับคุณจิมมี่ ก็เลยว่าแจ้งความอะไรคะเอ้าก็เรียอะไรเงินเด้เรียอะไรไก่
อืม
เมื่อวานนี้ไงโอ้โหไม่น่าล่ะ
อืม
ถึงว่าแม่นอนไม่หลับเลยเมื่อคืนนี้กระสับกระส่ายเขาวุ่นวายหน้าโอ้ย ทำไมถึงทำอย่างนั้นก็พี่น้องกันเขาอยู่ในนี้น่ะอยู่หน้าบ้านลุงพลนี่ก็ไม่ได้เรียกว่ากลุ่มลุงพลหรือว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะก็อยู่บ้านเดียวกันก็ลูกหลานกันแท้ๆเหมือนน้องชมพู่หายก็ครบ รอบ ปีหนึ่งพอดีครบสิบเอ็ด สิบ
พฤษภา
จ้ะสิบเอ็ดพฤษภาน้องหายก็ตาชาญบอกว่าป้าไม่ไปทำบุญเหรอเจมมี่ด้วยเต็มไปหมดเลยใส่บาตร
อืม
หลังใส่บาตร
ก็เลยบอกว่าป้าไม่ได้ไปหรอกเพราะว่าไม่มีใครดูร้าน ตาชาญก็บอกว่าอู้จะได้ไปทำบุญแล้วก็เลยคิดได้ว่าอู้เราไปทำบุญก็ไปยากเนาะถ้านั้นเรารวมกันเนาะก็มีน้ำใจเนี่ย
อืม
ก็นักข่าวก็บอกว่าเดี๋ยวผัว อันสามีคุณไม่รู้เหรอป้าไม่รู้เหรอโอ๊ยไม่รู้ป้าไม่ได้อ่าน อ่านคอมเมนต์แล้วก็ไม่ได้ดูคลิปเลยป้าก็ยุ่งยุ่งแล้วก็ขายของแล้วก็ ตอนเย็นก็ทำกับข้าวกินข้าวแล้วก็นอนเลย โอ้ยให้สัมภาษณ์หน่อยสิ ฟังความข้างเดียวน่ะ มันไม่ดีเหรอ จริงเหรอที่ว่าจะพูดความจริงที่ว่าไม่ตัดต่อหรือว่าเติมเสริมอะไรใส่น่ะ
อืม
แม่น่ะกลัวกลัวถ้านักข่าวมานี่โอ้ยป้านี่อยากวิ่งไปหลบซ่อนอยู่ในเตียงเลยไม่อยากยุ่งแล้ว มันมีแต่เรื่องดราม่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม อืม อืม
เอายูทูบเบอร์มาก็ได้ก็เลยเรียกมาว่ามาเด้อว่ะถ้านักข่าวอยากรู้ก็จะบอกให้ว่าไม่ได้เรียอะไรเลยค่ะ เอ้าเขาบอกว่าจิมมี่บอกว่าคุยกันหลังไมค์หลังไมค์ไม่ใช่ อันนี้นะไม่ใช่เลยมีหลักฐานครบคนเขาอยู่ที่นี้เขาไม่ได้ไปทำบุญเขาก็เลยอยากไป ก็เลยบอกว่าใครมี
อยากร่วมทำบุญ
จ้าใครอยากทำบุญ
อืม
ก็เรียกมาไม่ไม่ได้ออกอากาศไม่ได้อะไรนะคะ ความสมัครใจไม่ได้บังคับใคร ถ้าคนไหนอยากทำบุญก็มาลงไว้ว่ากี่บาทชื่อว่าอะไรคนไหนก็ลงมีหลักฐานก็เลยดึงออกมาเลยค่ะ หลักฐานวางอยู่ที่
อืม
เงิน
ที่
จ่ายสด
เออ ที่พานเงินนั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่นะคะ
อืม อืม
ก็เลยเขาบอกว่าดูหน่อยสิก็เอามากางยืดเลยค่ะ
อืม <laughs>
อ้าวดูค่ะดูเลยค่ะ ดูให้เต็มตานะคะ
อืม อืม
มีลายลักษณ์อักษร แต่ว่าตัวเงินน่ะ เอาไปแล้ว แต่ว่าถ้าเขาถามก็คิดอยู่แล้วว่านักข่าวต้องมา
อืม
มาแล้วก็ขอให้ลงตรงๆเหมือนไม้บรรทัดนะคะ
อืม
อย่าคดอย่าเลี้ยวนะ ถ้านั้นก็ไม่เจอกันอีกค่ะ
อืม อืม
ป้าคำใสไม่เจอนะคะ
อืม
ถ้าเป็นคนแบบนั้นน่ะ
อืม
ป้าคำใสไม่ได้ใช่ไม่ไม่ไม่ได้เกลียดอันคุณนักข่าวนะคะรักทุกคน ก็คนที่ไม่หวังดีก็ไม่อยากให้มาอยู่ที่บ้านกกอกมันวุ่นวายค่ะ แต่ก่อนนี้ผิดกันเถียงกันจะตีกันจะฆ่ากันนี่ ก็กินตำมะละกอลูกเดียวก็หายกันแล้ว แต่นี้โอ้ยยืดมันถึงจะว่าปีหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวก็เอาคนนั้น เดี๋ยวก็เอาคนนี้ก็ไม่จบไม่สิ้น ป้าก็คิดอยู่ในใจว่าพอเถอะอย่าวุ่นวายเลย เราสร้างบุญกันดีกว่า เรายิ้มให้กันไม่ต้องแบ่งพรรคแบ่งพวก ถ้าแบ่งพรรคแบ่งพวกคนที่คิดไม่ดีนะก็ คิดกลับใจได้แล้วค่ะ เวลาขี่รถไปนี่ น้ำมันหมดนี่ ก็ว่าให้คนนั้นว่าให้คนนี้เขาจะเฉยนะคะ เขาไม่เห็นนะคะ ถ้าทำดีเนี่ยคนเห็นค่ะทำไม่ดีก็รู้แก่ใจอยู่นะคะ ก็ขอให้จบเพียงแค่นี้ค่ะ ไม่อยากให้พูดต่อไปให้รักกันดีกว่าค่ะ คนไหนก็ช่างถ้ามาบ้านกกอกนี่แม่คำใสน่ะ ป้าคำใสนะคิดว่าเป็นลูกเป็นหลานทุกคนไม่ได้เคยเกลียดใครนะคะ แต่ขอร้องว่าอย่าหน้าไหว้หลังหลอก
อืม
ป้าคำใสเกลียดที่สุดเลยค่ะ ถ้าบทบทที่ป้าคำใสจะ ใจดำนี่ก็ดำปิดปีเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าโหดก็โหดเหี้ยมด้วยนะคะ
อันนี้ได้พูดกับนักข่าวไหมคะอันหลังนี้
ไม่ได้พูดค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าขอพูดกับพวกเรา
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวมัน โอ้ดูตาแล้วเขาก็บอกว่า
อันอันอันพูดกับพูดกับนักข่าวนี่ก็พูดแค่ว่าให้เอาไปลงให้ตรงใช่ไหมคะ
พูด แล้วแล้วก็บอกว่าเออนี่ อะไรนะคะ นี่เขาบอกว่าเจมมี่กับ
อืม
อ่านพ่อมาต่อยมาต่อย
ตาฟื้นอ่าพ่อฟื้นอ๋อ
อืม
นี่พื้นนี่
อืม
เทพื้นเทพื้นกรณีเทพื้นแล้ว
อัน ป้าคำใสเป็นยังไง ป้าคำใสก็เลยบอกว่า ไม่รู้เรื่องอันนี้นะ
อืม
ค่ะ
ป้าคำใสไม่ได้
อืม
ดูเขาพูด ก็เลยย่าหนิงก็มามาแล้วก็อธิบายว่าไม่ได้ให้ทุบให้
อ๋อ ถามเรื่องเทพื้นด้วยใช่ไหมคะอืม
ให้ใส่ท่อ ป้าคำใสไม่รู้เด้อว่าจะให้ใส่ท่อหรือว่าอะไรนะ
อืม ค่ะ
เขาก็บอกว่า ดี ดีนะคะ ย่าหนิงน่ะ พูดรู้เรื่อง เออ ถ้าย่าหนิงพูดรู้เรื่องก็อย่ามาหาย่าคำใสอีกนะคะ
อืมเรื่องเทพื้นนี่ถามย่าหนิงใช่ไหมคะ
จ้าป้าคำใสว่าไม่รู้เรื่อง
อ๋อ แต่เรื่องที่ที่รวบรวมที่จะ
ทำบุญ
เออ
ยูทูบเบอร์ทำบุญกันกับตาชาญ
แล้วก็ย้อนมาถามว่าที่จิมมี่บอกว่าหลังไมค์ไม่มีพูดว่าหลังไมค์เลย
ถามคุณแม่
ก็กลับมาแล้วก็ถามตอนเช้านี้ลุงพลมาบอกแล้วก็ปรึกษากัน ผิดคือเราไม่ได้ไปขอเขาไง
ค่ะ
ก็เราคิดว่าทำบุญแล้วก็แล้ว ไม่ได้เคยคิดร้ายต่อเขา
ค่ะ
อืม
อยากทำบุญให้น้องชมพู่
อืม ค่ะ
แค่นั้น
ค่ะเจตนาดีแค่ทำบุญ
แต่ เจตนาดีแต่กลับเป็นร้ายนี่ก็ต่อไปนี้ป้าคำใสก็จะทำบุญให้ป้าคำใส แล้วก็ให้เพื่อนๆ
ให้ เอฟ ซี
ที่เออ
ค่ะ
เอฟ ซี ลุงพลที่หวังดีเขา
ขอบคุณนะคะที่รับชมกับ
อืม
ไม่เคยรู้เคยเห็น
กกอกสเตชันค่ะ
เราแต่เขาก็รักเรานี่ก็ขอขอบพระคุณ
ค่ะคุณแม่ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับนักข่าวมาถามคุณแม่เมื่อกลางวันนะคะ
มากๆที่เขารักเราเราก็รักเขาค่ะ
อืมเราไม่เคยเห็นหน้า
ถ้า
นักข่าวมา
การแต่เขา
จ้า
ถามคุณแม่
ก็รักเราให้เราทำบุญให้
แต่ว่าเขาก็
เกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
เป็นสะพานบุญให้
ของการทำบุญเมื่อเช้า
จ้าเป็นสะพานบุญให้
ครับ
นี้นะคะที่ได้มอบเงินให้กับคุณตาชาญค่ะ
เขา เขาก็ ห่วงใยเรา
ครับ
เหมือนคุณจันยานี่ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด
ห่วงใยป้าคำใสป้าคำใสก็คิดถึงเขา
กระดิ่งให้กับกอกสเตชันด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่ค่ะ
ถ้าได้กินอะไรก็คิดถึงเขานะคะ เพราะว่าเขาดีกับป้าคำใส
อืม
ถ้าเขาร้ายกับป้าคำใส ป้าคำใสก็จะลืมเขาค่ะ แต่อันนี้สงสัยว่าชาตินี้คงจะไม่ลืมแล้วล่ะค่ะ ก็มีแค่นี้นักข่าวเขาก็บางครั้งก็
ครับ
วิ่งมาถามแต่ว่าไม่ให้ อันนี้เขาบอกว่าเขาอยากรู้ความจริง ก็เลยบอกความจริงให้เขา
อืม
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 แค่นั้นแหละค่ะก็เอาหลักฐานให้เขา
ครับ
ก็อ่านได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณอ่านหนังสือได้อยู่ค่ะ ป้าคำใสในบางคำก็อ่านไม่ได้ อ่านไม่ออก อันนี้ชัดเจน หลักฐานชัดเจนค่ะ
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ เรามาไม่ทันเนาะโอ้ยโชคดี